คลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดิฉันอาจารย์ดร.กติกาทิพยาลัย วันนี้ขออนุญาตมาพูดคุยในหัวข้อเรื่องคริปโตเคอเรนซีการลงทุนหรือการพนัน วันนี้อาจารย์ก็ได้เรียนเชิญคุณปัญจพลสัตยานุรักษ์ซึ่งเป็นนักลงทุนท่านหนึ่งในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลนี้ และก็เป็นนักศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์กติกาสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน
งั้นเรามาเข้าเรื่องเลยนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าสภาพเศรษฐกิจในทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีมากนัก รายได้ที่เราได้จากงานประจำที่เราทำอยู่ก็อาจจะไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทั้งของตนเองและของครอบครัวนะคะ
ใช่เลยครับใช่เลยครับอาจารย์
ดังนั้นการมองหารายได้เสริมหรือการลงทุนในสินทรัพย์บางประเภทจึงกลายเป็นสิ่งที่น่าพิจารณาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามในส่วนของการลงทุนนั้นจริงๆเราก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยยกตัวอย่างเช่นในยุคของ Baby Boomers นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ตอนนี้น่าจะมีอายุระหว่าง 60-75 ปี ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ที่สามารถจับต้องได้จำพวกบ้านที่ดินหรือคอนโดนะคะ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ อย่างเช่นทองคำหรือพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งถัดมาในยุคของ Gen X และ Gen Y ที่มีอายุระหว่าง 30-59 ปี ก็จะหันมาเน้นการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือตลาดหุ้นที่มีความเสี่ยงระดับปานกลางถึงสูงนะคะ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ดีสำหรับการลงทุนสมัยใหม่ที่กลุ่ม Gen Z ได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ก็คือการลงทุนในตลาดสกุลเงินดิจิทัล หรือที่เรียกว่า คริปโตเคอเรนซี ซึ่งในวันนี้เราจะมาคุยกันในรายละเอียดนะคะ คุณปัญจพล
ใช่ครับอาจารย์กติกา ผมอยากจะขออนุญาตสอบถามอาจารย์นิดหนึ่งครับว่าที่มาของคริปโตเคอเรนซีนะครับมันมายังไงและมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของคริปโตเองนั้นนะคะ เกิดมาจากความตั้งใจที่จะปฏิรูปโครงสร้างการใช้เงินในรูปแบบเดิม ไปสู่การใช้จ่ายเงินในรูปแบบใหม่ ภายใต้เทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชน ซึ่งคริปโตก็จะถูกนำมาใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการผ่านการจ่ายเงินในรูปแบบดิจิทัลที่ถูกตั้งรหัสเอาไว้นะคะ จึงทำให้ยากต่อการปลอมแปลงหรือการเจาะเข้าระบบได้ โดยคริปโตจะมีโครงสร้างและรูปแบบการบริหารจัดการที่แตกต่างจากสกุลเงินปกติโดยทั่วไปที่ต้องอาศัยการรับรองจากธนาคารกลางและรัฐบาลในแต่ละประเทศเป็นอย่างมากนะคะ ทำให้ในแง่มุมนึงภาครัฐในหลายๆประเทศก็อาจจะมองว่าคริปโตเป็นการพัฒนารูปแบบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีคอมเมิร์ซนะคะให้มีความทันสมัยและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในภาพรวม ในขณะที่อีกมุมนึงก็จะมองว่าการใช้สกุลเงินดิจิทัลจะเป็นการบั่นทอนความมั่นคงของรัฐบาล ตลอดจนระบบเศรษฐกิจในประเทศอันเนื่องมาจากความผันผวนที่สูงของมูลค่าในตัวมันเอง แล้วคุณปัจจพลได้สนใจลงทุนในคริปโตตัวไหนบ้างคะ และจริงๆแล้วในตลาดคริปโตมีตัวเลือกให้ลงทุนมากหรือเปล่าคะคุณปัญจพล
ครับขอบคุณครับอาจารย์จริงๆผมก็ใช้คำว่าเคยดีกว่าครับเคยลงทุนอยู่หลายตัวเหมือนกันครับในตลาดคริปโตนะครับ
ค่ะ
แต่ขออนุญาตออกตัวนิดนึงนะครับจริงๆก็ตอนนี้ออกจากตลาดไปได้สักพักนึงละนะครับ
ค่ะ
นำไปซื้อสินทรัพย์อื่นๆตามเทรนด์ของ baby boomer สิ่งที่อาจารย์บอกเราเน้นเรื่องของให้เช่าแทนละอสังหาแทนนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นโชคดีของผมนะครับไม่งั้นก็คงน่าจะนอนข้างถนนหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับอย่างที่อาจารย์ถามมาว่าคริปโตเนี่ยมีหลายชนิดไหมอะไรยังไงนะที่จริงแล้วนะครับคริปโตเนี่ยเราอาจจะรู้จักเพียงไม่กี่ชนิดอย่างที่สื่อเขาค่อนข้างพูดอย่างเช่น Bitcoin Ethereum หรือ Dogecoin ที่อีลอน มัสก์ชอบไปพูดอยู่ตลอดนะแต่ในความเป็นจริงแล้วครับคริปโตมีมากกว่า 6,000 หรือ 7,000 เหรียญนะครับหรือเราเรียกว่า alternate coins ให้คนสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ มากไปกว่านั้นนะครับอาจารย์รู้ไหมครับว่าปริมาณเงินที่ลงทุนในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้นกว่า 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงสิ้นปี 2564 ซึ่งมันน่าตกใจมากนะครับซึ่งมันสูงกว่า GDP ของประเทศไทยทั้งประเทศนะครับ 6 เท่าเมื่อเทียบกับปีเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามในช่วงแรกของการใช้คริปโตนะครับ มันก็ค่อนข้างจะประหลาดนิดนึงคือโดนใช้ไปกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมายนะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เช่นการซื้อขายยาเสพติดการพนันออนไลน์ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
แต่ต่อมาก็มีนักลงทุนที่มองเห็นศักยภาพคริปโตแล้วมองว่าแบบเฮ้ยเราเอาไปใช้ในการลงทุนได้ไหม อาจารย์รู้ไหมครับว่าครั้งแรกที่คริปโตออกมาในช่วงแรกๆนะครับประมาณช่วงปี 2554 เดือนกุมภาพันธ์นะครับมูลค่าของบิตคอยน์นะครับเหรียญแรกที่ออกมาของคริปโตคือเหรียญบิตคอยน์นะ
ค่ะ
ประมาณ1ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยครับเพิ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย บิตคอยน์1เหรียญนะได้แตะจุด peak ที่สุดนะครับจุดสูงสุดที่สุดของเขาคือมูลค่าสูงสุดถึงประมาณ 70,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ
อืม
2.1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในมุมมองของผมเนี่ยบิตคอยน์นะครับหรือคริปโตเคอเรนซีนะครับค่อนข้างเข้ามาขยับระบบการเงินและการลงทุนทั่วโลกอยู่ในระดับหนึ่งเลยครับแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ในตลาดขาลงหรือเรียกว่าตลาดหมีก็ตามนะครับ
ค่ะ คุณปัจจพลที่คุณพูดมานี่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะอาจารย์จะขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบการเงินนิดนึงนะคะโดยทั่วไปแล้วเงินตราหรือ Fiat Money นะคะก็จะเป็นสื่อกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการในรูปแบบปกติซึ่งรัฐบาลก็ได้ให้การรับรองมูลค่าและความสามารถในการใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายโดยที่อัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงินปกติก็จะขึ้นอยู่กับสถานะและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนะคะแต่ในทางตรงกันข้ามคริปโตเคอเรนซีนั้นยังไม่มีรัฐบาลใดหรือแม้แต่หน่วยงานเอกชนรายใดที่จะให้การรับรองมูลค่าหรือความสามารถในการใช้งานยกเว้นของประเทศเอลซัลวาดอร์นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในรายละเอียดต่อไปนะคะ ก็เลยทำให้คริปโตถูกมองจากรัฐบาลนานาชาติว่าเป็นความท้าทายต่อเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจตลอดจนการกำกับดูแลให้อยู่ภายใต้กฎหมายแล้วก็สามารถจัดเก็บภาษีให้เกิดความเหมาะสมได้ค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
ซึ่งพอกลับมาที่หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ แม้ว่ามูลค่าของคริปโตจะถูกมองว่าเป็นการลงทุนที่มีความผันแปรได้ง่าย แต่ในปัจจุบันกลับได้รับการยอมรับจากนักลงทุนที่ค่อนข้างมีความกล้ามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากแนวคิดที่มองว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงก็ย่อมมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงเช่นกันนะคะ อาจารย์ก็เลยอยากจะยกตัวอย่างหนึ่งจากงานวิจัยของนักเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรมกลุ่มหนึ่งนะคะ นั่นก็คือของคุณซองเกิร์ตและอัลตินอสนะคะ ซึ่งงานวิจัยนี้ได้ถูกตีพิมพ์ขึ้นในปี 2021 นะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่า Cryptocurrency Investment: A Safe Venture or a New Type of Gambling โดยในงานก็จะเป็นการศึกษาพฤติกรรมการลงทุนของนักลงทุนในตลาดสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยเองนะคะ ว่ามีลักษณะที่คล้ายคลึงกับลักษณะของการเล่นการพนันหรือไม่ โดยในงานวิจัยดังกล่าวได้สรุปไว้ว่า บางครั้งพฤติกรรมการลงทุนก็ค่อนข้างมีความทับซ้อนกับพฤติกรรมของการเล่นการพนัน โดยเฉพาะนักลงทุนที่ชอบลงทุนในตลาดที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ ก็จะมีองค์ประกอบทางพฤติกรรมที่มีความคล้ายคลึงกับการเล่นการพนันเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งนักลงทุนดังกล่าวก็มักจะให้ความน้ำหนักของความน่าจะเป็นของการที่จะได้รับผลตอบแทนที่สูงเกินความเป็นจริงนะคะ นอกจากนี้งานวิจัยฉบับดังกล่าวก็ยังได้พบอีกว่า โดยสรุปแล้วจากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดนะคะที่เขาสอบถามนะคะจำนวนครึ่งหนึ่งของนักลงทุนในคริปโตเป็นผู้ที่ติดการซื้อขายเหรียญหรือที่เรียกว่า pathological traders นะคะ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีอายุเฉลี่ยเพียงแค่ 18-25 ปีเท่านั้น โดยอาการดังกล่าวก็อาจจะประเมินได้ว่าเป็นโรคติดการพนันได้ค่ะ
ครับอาจารย์ผมขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ฟังอาจารย์พูดแล้วค่อนข้างตกใจนะครับว่าแบบคือเมื่อก่อนตอนเทรดนะครับเราก็ค่อนข้างจะแบบรู้สึกว่า อยากเทรดเร็วๆบ่อยๆถี่ๆเพื่อให้ได้เงินมากๆอะไรเงี้ยบางครั้งหลอน ไม่เป็นอันกินอันนอนแล้วต้องตื่นมาดูเช็คมาดูคุยกับคนหลอนนะครับเรียกว่าหลอนแต่ก็เราก็พออาจารย์พูดเอ๊ะหรือเราไม่ได้หลอนเราอาจจะเป็นอาการคล้ายการติดการพนันนั่นเองแต่ตอนนี้ผมก็เบาลงมาแล้วครับอาจารย์ออกจากตลาดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ดีแล้วค่ะ แล้วก็ในอีกงานหนึ่งนะคะของคุณบริโตชาแดบแล้วก็คาสเทโลนะคะนักวิจัยกลุ่มนี้งานของเขาก็ได้รับการตีพิมพ์แล้วก็เผยแพร่ตั้งแต่ปี 2014 แล้วนะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่า Bitcoin Financial Regulation Securities Derivatives Prediction Markets and Gambling นะคะ ก็จะเป็นการศึกษาที่มีความคล้ายคลึงกับงานวิจัยแรก โดยจะวิจัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์กันระหว่างนักลงทุนที่ชื่นชอบกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงผ่านการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ อาทิเช่น การพนันหรือการเทรดหุ้นที่มีความผันผวนสูงกับการเทรดคริปโต สรุปได้ว่าการซื้อขายคริปโตนั้นนะคะ ก็มีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างมากกับปัญหาการติดพนันอย่างรุนแรง มากไปกว่านั้นนะคะ ปัญหาการติดการพนันการลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูง ก็มีความสัมพันธ์กันกับพฤติกรรมการชื่นชอบในการเทรดคริปโตเช่นเดียวกันนะคะ และที่น่าเป็นห่วงสำหรับอาจารย์นั่นก็คือ ในงานวิจัยชิ้นนี้นะคะก็ยังสรุปอีกว่านักลงทุนผู้ที่ชื่นชอบการเล่นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยค่ะหรือว่าคนที่ชื่นชอบการซื้อขายคริปโตนั้นก็มักจะมีรายงานของการป่วยเป็นโรค depression แล้วก็ anxiety ซึ่งโรคเหล่านี้นะคะก็อาจจะนำไปสู่บทสรุปที่ไม่ดีได้ยังไงอาจารย์ก็ขอฝากความเป็นห่วงกับนักลงทุนไว้ที่นี้ด้วยนะคะ
ครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับขออนุญาตแทรกอีกครั้งหนึ่ง งานวิจัยแรกผมก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเราเป็นติดการพนันไม่ติดการพนันก็ได้ความรู้แล้วอันนี้หลอนหนักอีกแล้วครับว่าอาจารย์ว่าเอ๊ะเราเป็น depressed หรือเราเป็น anxiety หรือเปล่า ก็อาจจะใช่เมื่อกี้ผมบอกว่าผมรู้สึกกังวลใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนแล้วว่าเป็นหรือเปล่านะครับ แต่ก็ยังไงก็ตามก็ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงสำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับที่อาจารย์ว่าให้ไปดูดีๆว่าแบบเราการลงทุนยังไงก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ผมขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าบริบทของคริปโตนะครับในประเทศต่างๆนะ เป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะผมอยากรู้มากเลยครับเกี่ยวกับประเทศเอลซัลวาดอร์เพราะเท่าที่ผมตามมาเนี่ยประธานาธิบดีเขาครับลงทุนกับบิตคอยน์ไปเยอะมากๆเลยครับในช่วงนี้ก็ เงินก็คงหายไปเยอะ ครับ
ใช่ค่ะคุณปัญจพลสำหรับทิศทางในต่างประเทศบ้างนะคะประเทศเอลซัลวาดอร์ถือเป็นประเทศแรกที่อนุญาตให้ประชาชนสามารถใช้สกุลเงินดิจิทัลในประเทศได้อย่างถูกกฎหมายหรือที่เรียกว่า legal tender ตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมานะคะ 2564 ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นระบบการเงินของประเทศเอลซัลวาดอร์ก็ค่อนข้างจะย่ำแย่อยู่แล้วและในประเทศเองก็ได้ใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักนะคะ และในนโยบายการเงินทางการคลังก็ถูกประเทศสหรัฐอเมริกาควบคุมอยู่จนอาจจะทำให้ดูเหมือนขาดอิสรภาพในการบริหารการเงินของตนเองอยู่พอสมควรนะคะ ดังนั้นในตอนที่มีการนำบิตคอยน์มาใช้ในประเทศเอลซัลวาดอร์ก็เลยดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะดีในการที่จะช่วยเพิ่มทางเลือกของการใช้เงินให้กับประชาชนในประเทศ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะจากการที่ท่านประธานาธิบดีนายยิบบูเคเล่ได้ลงทุนในบิตคอยน์มากจนเกินไปบวกกับสภาวะขาลงของตลาดคริปโตก็ได้ส่งผลให้มูลค่าเงินที่ได้ลงทุนไปในบิตคอยน์ตกลงเป็นอย่างมาก โดยในงานวิจัยหนึ่งของ The Central American University นะคะก็ได้ทำการสำรวจชาวเอลซัลวาดอร์กว่า 1,000 คนซึ่งส่วนใหญ่กว่า70%ก็มองว่าการลงทุนในบิตคอยน์ของรัฐบาลนั้นเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์แล้วก็มีเพียงแค่ประมาณ 6% เท่านั้นที่มองว่าเป็นผลดีกับประเทศตนเองนะคะซึ่งเราก็คงจะต้องตามดูกันต่อไปนะคะว่าทิศทางของบิตคอยน์ตลอดจนนโยบายของรัฐบาลเอลซัลวาดอร์และชะตากรรมของประชาชนในประเทศจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ
ใช่ครับเราก็คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วอาจารย์มีมุมมองของประเทศอื่นอีกไหมครับ
ค่ะสำหรับในบริบทของประเทศอื่นๆนะคะในส่วนของประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ได้ออกกฎหมายคุ้มครองคริปโตให้เป็นสินทรัพย์ที่ถูกกฎหมายแต่ข้อมูลในการซื้อขายเหรียญต่างๆก็จะต้องได้รับการตรวจสอบโดยรัฐบาลญี่ปุ่น อีกทั้งในช่วงปลายปี 2560 รัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้ออกกฎหมายกำหนดให้เงินได้ส่วนที่เป็นกำไรที่ได้จากการลงทุนซื้อขายในตลาดสกุลเงินดิจิทัลจัดเป็นเงินได้ประเภทเบ็ดเตล็ดนะคะ และก็จะต้องนำมาเสียภาษีให้กับภาครัฐ ซึ่งถึงแม้ว่าการซื้อขายคริปโตจะถูกกฎหมายในประเทศนี้ แต่ในช่วงแรกของมาตรการในการควบคุมและตรวจสอบนะคะ ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้ใช้บริการก็ยังเป็นไปอย่างหละหลวม ก็เลยนำไปสู่เหตุการณ์ของการขโมยข้อมูล และเงินในกระเป๋าสตางค์ดิจิทัลที่มีมูลค่าถึงกว่า 530 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Coincheck Heist นะคะ
ครับ
ทำให้หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้ออกกฎระเบียบในการควบคุมการซื้อขาย และก็การให้บริการด้านสกุลดิจิทัลที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะ ต่อมาในส่วนของประเทศเกาหลีใต้บ้างนะคะ ได้กำหนดให้ผู้ใช้สามารถซื้อขายคริปโตในแพลตฟอร์มดิจิทัลได้ตามปกติ แล้วก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใด แต่ก็ยังไม่สามารถนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกับสินค้าปกติได้ รวมไปถึงจะนำมาใช้ชำระหนี้ตามกฎหมายก็ยังไม่ได้นะคะถึงอย่างไรก็ตาม รัฐบาลเกาหลีใต้ก็ได้พิจารณาการออกกฎหมายเพื่อควบคุมการใช้สกุลเงินดิจิทัลอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีแผนที่จะเก็บภาษีจากการซื้อขายภายในปี 2022 นี้นะคะ สำหรับในประเทศจีน รัฐบาลกลางก็มองว่าคริปโตเนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามความมั่นคงกับประเทศเลย แล้วก็ได้ออกกฎหมายห้ามไม่ให้มีการซื้อขาย หรือแม้กระทั่งห้ามไม่ให้มีการขุดเหรียญในประเทศโดยเด็ดขาดนะคะ ทั้งนี้นะคะ ทางประเทศจีนเองรัฐบาลก็ได้กำหนดโทษขั้นสูงสุดถึงขั้นจำคุกเลยทีเดียวนะคะ แต่เมื่อประมาณต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาศาลประชาชนสูงสุดของประเทศจีนก็ได้ประกาศให้สกุลดิจิทัลเนี่ยมีผลทางกฎหมาย และก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ซึ่งก็จะดูขัดกับคำสั่งของรัฐบาลจีนอย่างสิ้นเชิงนะคะ คราวนี้เรามาดูในกลุ่มประเทศส่วนใหญ่ในยุโรปบ้างนะคะประเทศส่วนใหญ่ในฝั่งยุโรปเองเขาก็ได้อนุญาตให้ประชาชนเนี่ยสามารถซื้อขายสกุลดิจิทัลได้อย่างถูกกฎหมาย แต่กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขาย รวมไปถึงมาตรการทางภาษีก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็ถือเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะของบริบทในแต่ละประเทศที่มีต่อตลาดคริปโตนะคะ ในส่วนของนักลงทุนอย่างคุณปัจจพลล่ะครับพอจะมีรายละเอียดหรือประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับคริปโตในประเทศของเราบ้างไหมคะ
ครับอาจารย์ขอบคุณครับสำหรับบริบทในประเทศไทยนะครับ จริงๆแล้วก็ละม้ายคล้ายกับหลายๆประเทศที่อาจารย์กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ โดยการซื้อขายสกุลดิจิทัลเนี่ยในประเทศเราเนี่ยครับก็สามารถทำได้อย่างถูกกฎหมายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือ Bitkub อะไรก็ตามนะฮะ โดยที่ผู้สนใจลงทุนเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่ากลต.ก่อนนะฮะ
ค่ะ
และผู้ที่จะลงทุนเนี่ยผู้ที่สมัครเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะครับ อย่างไรก็ตามในกรณีของการนำคริปโตมาใช้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายสินค้าต่างๆหรือการชำระหนี้ตามกฎหมายนะครับก็ยังไม่ได้รับการอนุญาตจากรัฐบาลไทยเลยนะแล้วก็น่าจะยังไม่ได้รับในระยะเร็วๆนี้แน่นอนนะครับทั้งนี้ครับเนื่องมาจากรัฐบาลเราเนี่ยเป็นห่วงความเสี่ยงทางด้านการโจรกรรมข้อมูลอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นเคยโดนนะ
ค่ะ
การฟอกเงินอย่างที่สหรัฐอเมริกามีตอนแรกๆนะแล้วก็รวมไปถึงความกังวลด้านความมั่นคงของมูลค่าเหรียญคริปโตที่แบบขึ้นลงกันแบบโอ้โหน่ากลัวมากนะครับซึ่งเราเห็นได้จากกรณีอันหนึ่งก็คือเหรียญลูน่าที่แบบมูลค่าหายไปเกือบ
ค่ะ
100% ภายในเวลาไม่กี่วันนะฮะ แล้วปัจจุบันนี้ก็น่าจะโดนเตะออกจากตลาดเรียบร้อยละ ซึ่งอาจจะสวนทางกับภาคเอกชนที่บางบริษัทนะอยากจะให้มีการใช้คริปโตในการซื้อขายสินค้าและบริการต่างๆนะครับ แล้วประเด็นสำคัญที่สุดนะครับก็คือการควบคุมผ่านมาตรการภาษี เกี่ยวกับการเนี่ยเทรดหรือการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนผู้ฟังก็คงต้องติดตามกันต่อไปใกล้ชิดนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะซึ่งโดยสรุปแล้วนะคะคริปโตเคอเรนซีเนี่ยอาจจะเป็นอนาคตของการถือสินทรัพย์ดิจิทัลรูปแบบหนึ่งที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ และถึงแม้ว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากความผันผวนของสกุลเงินดิจิทัลที่มีต่อเศรษฐกิจและสังคมก็ยังคงเป็นสิ่งที่ภาครัฐกังวลใจอย่างมาก แต่ในบางสถานการณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นการเกิดสงครามการโจมตีค่าเงินหรือความล้มเหลวของรัฐบาลความผันผวนของมูลค่าสกุลเงินปกติก็ยังคงเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจไม่แพ้กันนะคะ
ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
ก็เลยทำให้รัฐบาลหรือประชาชนในบางประเทศกลับมีความมั่นใจในสกุลเงินดิจิทัลมากกว่าสกุลเงินหลักในประเทศของตนเองด้วยซ้ำไปนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะในมุมมองส่วนตัวของ อาจารย์เองนะคะก็มองว่านักลงทุนส่วนใหญ่ที่เลือกลงทุนในตลาดคริปโตนะคะก็มักเกิดจากความต้องการที่จะแสวงหาผลกำไร ที่มีปริมาณมากจากการลงทุนในระยะสั้นในตลาดที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงซึ่งจากพฤติกรรมดังกล่าวนะคะก็อาจจะดูเหมือนว่ามีลักษณะที่คล้ายคลึงกับลักษณะของการเล่นการพนันดังนั้นภาครัฐจึงควรศึกษาและทำความเข้าใจรูปแบบการใช้สกุลดิจิทัลจากประเทศอื่นๆนะคะพร้อมกับการออกกฎหมายเพื่อควบคุมในการที่จะลดความเสี่ยงแต่ละด้านที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตตลอดจนการกำกับดูแลพฤติกรรมของนักลงทุนในประเทศของเราให้มีความเหมาะสมต่อไปนะคะ
ครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือที่อาจารย์บอกว่าประเด็นของเกี่ยวกับเรื่องความคล้ายคลึงของการเทรดคริปโตการพนันแล้วก็การควบคุมนะครับมันสำคัญจริงๆนะครับกับบริบทประเทศเราโดยอาจจะบริบททั่วโลกด้วยซ้ำล่าสุดผมได้ยินข่าวมาครับคือเป็นออกข่าวนะครับคือวันที่19มิถุนายนที่ผ่านมาก็มีคนเทรดคริปโตแล้วน่าจะหมด ก็เลยตัดสินใจไปปล้นร้านทองนะครับซึ่งตอนนี้ก็โดนภายรู้สึกภายใน1ชั่วโมงก็โดนจับเรียบร้อยละซึ่ง การเล่นการเทรดมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเรามองในแง่การลงทุนนะแต่ก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็คิดไว้ว่าก็ทำงานหนักน่าจะดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ งั้น สำหรับในวันนี้นะคะอาจารย์และคุณเบญจพลก็หวังว่าการพูดคุยในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่านนะคะทั้งที่เป็นนักลงทุนแล้วก็ไม่ได้เป็นนะคะ และในวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปด้วยคำพูดของ สองฝ่ายนะคะฝ่ายที่สนับสนุนคริปโตนะคะ
ใช่ครับ ฝ่ายสนับสนุนคริปโตก็คงเป็นของ Peter Thiel นะครับ เป็น co-founder ของ PayPal นะครับ เขาพูดอย่างนี้นะครับว่า "I do think Bitcoin is the best encrypted money that has the potential to do something like change the world." ประมาณว่าเขาคิดว่า Bitcoin นะครับจะเป็นเหรียญที่แบบใส่รหัสนะที่สามารถมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ทั้งโลกเลยครับ
ในขณะเดียวกันนะคะฝ่ายที่ต่อต้านก็คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตเองนะคะก็ได้พูดไว้ในปี 2019 นะคะว่า "Stay away from it. It's a mirage, basically. In terms of cryptocurrencies generally, I can say almost with certainty that they will come to a bad ending." คือให้อยู่ห่างๆเอาไว้นะคะมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาค่ะแล้วก็ในบริบทของคริปโตเคอเรนซีแล้วเขาสามารถพูดได้เลยว่า จริงๆแล้วในสุดท้ายเขามันจะ มาอยู่ในจุดจบที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีสตินะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์แล้ว ขอให้ผู้ฟังทุกท่านกลับมาติดตามได้ใหม่ในวันพุธหน้า เวลา 8:05 น.ถึง 8:55 น.ทางจุฬา Radio Plus FM 101.5 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ